ก่อนนะคะเอากินเร็วเขาบอกว่าตอนนี้เราเป็นกติกานะคะใครกินเร็วที่สุด พร้อมนะคะต้องกินให้หมดเลยนะกินให้หมดนะลูกนะ น้องพร้อมไหมคะพร้อมนะพร้อมแล้ว3
เก็บสิ
2 1เริ่มเลยค่ะ อันนี้เราจะมากินนะคะ เป็นซีซ่านะคะมีรสไก่แล้วก็รสแกะให้น้องได้เลือกเขาบอกว่าแข่งกินเร็วค่ะซอนๆใจเย็นๆลูกอันนี้คือส่งเสียงเชียร์ใช่ไหมเชียร์ตัวไหนจ๊ะ
จานมันขยับอ่ะ
อย่าให้หกค่ะอย่าให้หกอย่าให้หกเอาให้หมดโอ้โห ค่อยๆออกมาเรื่อยๆแล้วก็เต้าหู้ของเรานี่กินแบบว่าเรียบร้อยนะคะเอาแบบเรียบร้อย น้องเต้าหู้ค่อยๆทาน อ่ะใครกินหมดก่อนกันใครกินหมดก่อนกันจะหมดไหมเอาต้องหมดนะคะจะหมดไหมตังค์ตังค์ใกล้หมดแล้วค่ะใกล้หมดแล้วอันนี้ไม่ได้อดอาหารมาก่อนใช่ไหมคะ เร็วมาก โอ้โห ยัง อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง โอเคหมดแล้วค่ะ นะคะ ตังค์ๆชนะไป เดี๋ยว